สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง karnda ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะพามาทำงานอีกแล้วนะคะ ทำงานวันนี้ไม่ได้ทำงานเย็บผ้านะทุกคน แต่พามาเก็บใบไม้ พามาเก็บใบไม้ ใครไหนใครบอกว่า ตังไม่ได้หาง่ายเหมือนเก็บใบไม้นะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บใบไม้ขายค่ะทุกคน แต่ไม่รู้เขาซื้อจริงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อจริงหรือเปล่านะคะ แต่เราก็ลองทำดูค่ะ ก็ไม่มีอะไรเสียหายลองทำดู พอดีนะข้างบ้านเขาตัดต้นมะกรูดค่ะ ตัดแต่งต้นมะกรูด ก็เลยจะเก็บใบมะกรูดไปตากแห้งค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ใบมะกรูดที่เราเก็บมาได้ ก็จะเป็นใบสีเขียวๆแก่ๆแบบนี้นะคะ ใบอ่อนๆเราไม่เก็บนะคะ เราจะเก็บแต่ใบแก่ๆ ได้มาแล้วเราก็จะมาเลือกค่ะ มาเลือกเอาใบที่สวยๆ ใบไม่สวยเราก็ไม่เอานะคะ ใบที่เป็นแมงเป็นราเป็นตัวอะไรกินนะคะ กัดกัดกัดเราก็ไม่เอา เราจะเลือกออกนะคะ เลือกเอาแต่ใบสวยๆ ใบเต็มๆ แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำยังไงนะ แต่วันนี้เราเพิ่งทำครั้งแรกเราก็จะทำแบบนี้ไปก่อนเนาะ ไว้ยังไง เดี๋ยวถ้าได้ขายยังไง หรือว่ามีที่ขายยังไงแล้วจะบอกนะคะ ทุกคน ทำเพื่อเป็นรายได้เสริมเนาะ คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่บ้านนะคะ เก็บแล้วก็เลือกเอาใบสวยๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตากไว้แบบนี้ เก็บใบไม้ขาย เก็บใบไม้ ใบไม้ที่ว่านี้ก็คือใบมะกรูดนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยทุกคน ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ นานๆจะลงคลิปสักที ก็ต้องขอขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้เย็บผ้านะคะ แต่ว่าพามาเก็บใบไม้ตากค่ะ เก็บใบไม้ตากเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้โลกี่บาท หรือว่าไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า แต่ตอนนี้พอดีเขาตัดต้นมะกรูดข้างบ้านนะคะ ก็เลยขอเก็บไว้ก่อนละกัน ขอเก็บตากไว้ก่อนนะคะ เลือกค่ะ เลือกเอาใบที่ไม่สวยออกนะคะ ใบที่เป็นแมง กินชอนชัยที่ใต้ใบนะคะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ ใต้ใบมะกรูดมันจะมีเป็น เหมือนกับ แมงกินนะคะ ใบแบบนั้นไม่เอานะ เอาใบสวยๆเต็มๆนะคะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่เหมือนกัน ทดลองทำไปก่อน แต่ไม่รู้ว่าขายได้จริงไหม หรือว่าเขารับซื้อจริงหรือเปล่านะคะ โลกี่บาทนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เอาที่แน่ๆคือ ตากไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ตากไว้ก่อน เลือกค่ะ เลือกเอาใบสวยๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ก็ทำไปเรื่อยค่ะ คลิปทำไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เลือกนั่งเลือกสวยๆ ไม่สวยแล้วก็ไม่เอานะคะ เขาน่าจะเอาไปทำเป็นพวกสมุนไพรอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้อง
ทำไมฟังนี่มันมืดแท้
ลองตากแห้งดูแล้วก็ ต้องลองถามเขาดูอีกทีว่า เขาจะรับซื้อหรือเปล่า เขานี่ใคร เขานี่ใคร ใครก็ไม่รู้นะคะ เขาบอกไว้ว่าขายเก็บใบ มะกรูดขาย ใบแบบนี้เราก็ไม่เอานะ ไม่เอานะคะ ทิ้งค่ะ ทิ้ง ทิ้ง เราตอนเราเก็บเราไม่เห็นนะคะ มันมีติดติดมา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ไม่เอานะ นี่เห็นไหม มันจะเป็นแมงที่อยู่ใต้ใบแบบเนี้ย ทุกคนคงเคยเห็นนะคะ ใบมะกรูดมันจะมีแบบว่าบางใบที่เป็นเหมือนกับมีแมงอะไรกินอยู่ที่ใต้ใบนะคะ แบบนั้นเราไม่เอาเนาะ เก็บออกค่ะ ตากไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงขายได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้เป็นใบมะกรูดค่ะ มีอีกหลายใบมากเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บอีกหลายๆอย่าง ตอนนี้เอาเป็นว่าเขาตัดต้นมะกรูด เราก็เลยไปขอเก็บไว้ก่อนละกัน เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะตากแห้งไว้ สะสมไว้ให้ได้เยอะๆ ไม่รู้ว่า เก็บ ทั้งต้นจะได้สัก2 กิโล3 กิโลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็กิโลเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่า ขายได้จริงไหม กิโลเท่าไหร่นะคะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนเนาะ คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเฉยๆ คนเฒ่าคนแก่ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ เก็บนะคะ เก็บมาตากไว้ดีกว่าปล่อยให้ทิ้งแห้งเฉยๆเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ